ถึงตัวจะเด็กแต่เดียวเท่านั้น
เด็กได้เป็นกำลังใจให้เด็กหน่อยนะครับ เยาวชนของชาติต่อไปในอนาคต เชื่อ
Only me, I say I don't mind.
โอ้โหยังไป
คนดำทำนะคะ แล้วก็ ขอเรียนเชิญ ค่ะเรียนเชิญคณะกรรมการสมาคมกีฬา
ที่เปิดกิจกรรมเดินวิ่งสมุทรสาครไนท์รัน 2023 และสำหรับวันพรุ่งนี้จะเป็นกิจกรรมการเต้นซุมบ้าณบริเวณณบัดนี้กราบเรียนเชิญครับ
ครับท่าน นายกสาครนะครับท่านนายกเทศบาลนครสมุทรสาคร ท่านนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ทาง สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสมุทรสาครได้ เชิญชวนกันมาเล่นกีฬาแล้ว ก็จะทำให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงก็ขอขอบคุณคณะกรรมการในการดำเนินงาน ขอบคุณทาง พี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานของสมุทรสาครในวันนี้ครับ
โอเค